สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาอยู่ในช่วง
เจ๊กรีวิวครับผม
หายไปนานนะครับ จะลืม
นานมาก กี่เดือน
จะลืมอยู่แล้วว่าชื่อช่วงอะไรอ่ะ
ครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ยที่ไม่ได้มีอะไรมาเลย
ใช่ มันไม่ได้มีงานหนึ่งต่อหนึ่งมาใหม่เลยนะครับ
ใช่ อ่ะ วันนี้เรามา
รีวิวอะไรพี่
นี่ ดาบ lightsaber ครับเอาใจสาวก
อ่าอยู่ข้าง
Star Wars ซะหน่อย จริงๆก็เคยเปิดไปแล้วในรอบนึง
เคยเปิดไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นงานงานใหม่
อ่า งานใหม่ใช่
ใช่ครับ เป็นงานค่ายใหม่
โอเคงั้นเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า
ใช่ครับ
เรามาดูตัวด้ามมันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา อ่า
อ๋อมันมา มันมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่ใช่ อ่ะ ตัวด้าม ตัวด้ามนี้เป็นอลูมิเนียม มีน้ำหนัก
เท่าไหร่
เท่าไหร่คือน้ำหนัก
น้ำหนัก
โอ้โห ไม่ได้ชั่งมา
<laughs>
เช้านี้ยังไม่ได้ชั่งมาเลย
แต่หนักไหม
แต่แล้วได้อยู่น่าจะ น่าจะโลบวก น่าจะโลสองโลได้มั้งโลครึ่ง
อ๋อ
น้ำหนัก โอเค สวยงาม ดีเลย ลูกเล่น
detail detail ใช้ได้นะ
ใช่ ถ้าในราคา เดี๋ยว เดี๋ยวราคาบอกท้ายคลิป
อ่า
อ่า เดี๋ยวเรามาดู
แต่
detail ข้างใน
แต่คุ้มแน่นอนราคา
ใช่ อ่า เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นกันดีกว่า
มีอะไรบ้างพี่
อ่า เปิดก่อนนะครับอย่างแรกเลย
มีเสียงอ๋อ
มันจะมีเสียง เวลากวัดแกว่ง ไม่รู้ได้ ได้ยินกันไหม เห็นไหมมันจะมีเสียง
อ่าน่าน่าจะได้ยินอยู่
เห็นไหมมันจะมีเสียง
อ่า เป็นเสียงแกว่งดาบปุ้ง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 แค่เนี้ย
ใช่ อ่า แล้วก็เวลา อันนี้มันเป็นตัว อาร์ จี บี
อ่า
อ่าวิธีการเปลี่ยนสีก็คือ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดนะครับ
อ๋อ เปลี่ยนสีได้ด้วยพี่
เปลี่ยนสีได้ เรากดปุ่มเนี้ยปุ๊บ ให้กระพริบสองที แล้วปล่อย แล้วกดอีกทีหนึ่ง ปุ๊บสีจะเปลี่ยน
อ่า
อ่า เราเนี่ยลองดูนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้มันเป็นสีออกฟ้าๆหน่อย
สีน้ำเงิน
อ่า กดแช่ไว้กระพริบสองที แล้วปล่อย แล้วก็กดแช่ ปุ๊บ มันจะเปลี่ยน
ก็คือต้องกดสอง step
ใช่ สอง step
กดปุ๊บให้มันแช่กระพริบสองที
แช่ให้มันกระพริบสองทีก่อนเนี่ย ปุ๊บ
แล้วเราก็กดจึ๊กทีหนึ่ง
แล้วก็อ่า แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
มันก็จะเปลี่ยนสี
แล้วถ้าเราจะเปลี่ยนแบบอย่างเมื่อกี้มันไม่ได้เรียงตามสีอะสมมุติเราจะเปลี่ยนจากสีเขียวมาม่วงเลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้ ต้องไล่
ต้องไล่ต้องต้องกดแช่อีกทีหนึ่ง
ต้องไล่ไป อ่า เนี่ยต้องกดไปเงี้ย
อ๋อ
กดสองทีปุ๊บ แล้วก็แช่
อ๋อ
อ๋อ นี่กดค้างนี่เปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนจนกว่าจะพอใจ
นี่เล่นมาแล้วจริงไหมเนี่ย
เพิ่งลองเหมือนกัน ของเพิ่งถึงเลย
<laughs>
ยังไม่ได้เลย อ่าเนี่ย อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
อ่าแสดงว่ากดแช่แล้วสีมันก็จะรันไปเรื่อย
อ่าเนี่ยเปลี่ยนปุ๊บอ่ะ มันจะรันไปเรื่อย เราชอบสีอันนี้สีแดงนี่
ๆอ่าใช่ผม
โอ้ สีแดงเฟี้ยว เฟี้ยวฟ้าอยู่แล้ว
ใช่ผมผมดูนะดาบ lightsaber นะ สีแดงอ่ะของทุกรุ่นอ่ะสวยที่สุดไม่ว่าจะรุ่นนี้หรือรุ่นที่เปิดไปแล้วผมม่องว่าสีแดงอ่ะชัดสุดสวยสุด
เออ ใช อ่า นี่คือลูกเล่นแรกนะครับ แล้วก็จริงๆมันมีลดเสียงนะ ลดเสียงเราก็กระพริบสามครั้ง แล้วก็ปล่อยแล้วก็เนี่ยกดค้าง
อ่า
เห็นไหมเสียงจะเบาลง
อ่า
แล้วให้เพิ่มขึ้น
เพิ่มได้ใช่ไหม
มันมีสาม step
อ๋อ
อ่า มีสาม step เวลาเรากดปิดก็กดค้างให้มันกระพริบเกินสามทีอ่ะ ปึ๊บ
เฮ้ย
ว้า
ชอบเฮ้ยชอบเสียงปิดชอบเสียงปิด
อ่าเสียงตอนปิดแล้วก็จะมีการปิดเสียงแบบปิดเลยนะครับปิดเสียงก็คือเรากดแชร์ไว้ตั้งแต่ตอนปิดนะเรากดแชร์ไปปุ๊บ
อ่า
แล้วก็กดกดเปิดปุ๊บเนี่ยมาละเห็นไหม
อ่า อ๋อแต่แต่เปิดเปิดไม่มีเสียง
เสียงไม่มี ใช่มันจะไม่มีเสียงเลยคือเสียงมันจะเงียบไปเลยอันนั้นอันนั้นเป็นการเบานะอันนี้คือการปิดเสียงไปเลย
อ่า อ๋อ
อ่า เวลาการจะเปิดเสียงเราก็เราปิดเครื่องกัน
อ่าแล้วอย่างปกติถ้าเราเปิดเสียงไว้แล้วเราเปิดเครื่องมันมีเสียงไหมพี่
มี
มีใช่ไหม
เดี๋ยวลองเนี่ย อ่ะกด เนี่ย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 มันจะมาเสียงละเวลาเปิดเรากดปุ่มค้าง
อ๋อ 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 เอ้ย
อ่าเป็นเสียงแล้วเห็นไหม
เสียงเหมือนไอ้ปีศาจไอ้มดแดงสมัยก่อนอ่ะ
ไม่ใช่ละ อ่า นี่ก็จะเป็นลูกเล่นของประมาณนี้
อ๋อ
จริงๆตัวด้ามมีสองสีนะอันนี้มันเป็นสีดำ แล้วก็จะมีเป็นสีเงิน
อ๋อเป็นสีเงินทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรูปใต้คลิป
อ่าครับ
มีรูปในคอมเมนต์
อ่าอ่า
มีแล้วล่ะอยู่ตรงนู้นแต่ยังไม่แกะออกมาของมันเพิ่งถึง
ใช่ครับ
ก็เลยมารีวิวก่อน ก็ลูกเล่นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองใส่ใบดาบ
อืมแล้วใบดาบนี่มันคือแบบ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบดาบกันบ้างใบดาบก็เป็นพลาสติก
นะครับ เป็นพลาสติก บางคนคิดว่าตีแล้วเจ็บ
เจ็บเจ็บแหละเจ็บแหละถ้ามึงหันมาอย่างเงี้ยเจ็บแหละ เจ็บแหละเจ็บก่อนเลยกูเจ็บก่อนเลย
เอา เอาเหรอเอาเหรอ
เจ็บก่อนเลยอ่ะก็จริงๆมันก็ดูดูเหนียวนะ
เหนียวมันเป็นพลาสติกมันไม่เนี่ยมันดูเหมือนเหมือนนีออนนะแบบเหมือนหลอดไฟนีออนแต่จริงๆแล้วมันเป็นพลาสติกเหนียว
เหนียว เออ เหนียวเหนียวแต่ แต่จริงๆก็คือคือก็ไม่ได้กะเอาฟาดกันเอาตายก็คือน่าจะแตกแหละ
ได้ครับก็เอาเอามาฟันเล่นๆกันอย่างเงี้ยได้
ถ้าเอาตายนะ อ่ะ ลูกค้าอาจจะยังไม่เห็นภาพ <laughs> ลูกค้า
<laughs> เห็นแหละเขาผมผม ผมว่าเขารู้แหละ
ลูกค้าอาจจะยังไม่เห็นภาพแหม
เอาคืนแหละ
<laughs> แล้วก็ อุปกรณ์ที่เขาให้มา
อ่า
จริงๆมันมีคู่มือนะแต่คู่มือคู่มือทุกอุปกรณ์เลยมั้งไม่ว่าจะเป็นมือทงมือถือเราไม่ค่อยอ่านกันแล้วภาษาอังกฤษครับผมน้ำตาไหลเลย
เป็นภาษาจีน อะ จริงเหรอเป็นภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
น้ำตาไหลเลยเอออ่านไม่ออกไงน้ำตาไหลเลย
อ่า
<laughs> ก็จะ
ไม่ไม่ได้ชงก็เล่นเองได้อะ
เออเล่นเองเล่นก็จะมีสายชาร์จ
อ่า
อ่าแนะนำก่อนจริงๆอ่ะเขา เขาจะให้ชาร์จเป็นห้าโวลต์หนึ่งแอมป์
อ่า
อ่าหลักๆคือห้าโวลต์หนึ่งแอมป์นะครับ
ห้าโวลต์หนึ่งแอมป์
ใช่เพราะฉะนั้นหัวชาร์จที่จะเป็นแบบพวก fast charge ที่เป็นพวกสิบแปดวัตต์ที่มันน่าจะให้ประมาณสองแอมป์อ่ะ
อ่า
น่าจะไม่ได้
ก็เสียบเป็น ยู เอส บีทั่วไป
เสียบเป็นยู เอส บี เข้ากับคอม หลักๆเลยอ่ะ
อ่า power bank ได้ไหมพี่
ต้องไปดูว่ามันจ่ายแค่หนึ่งแอมป์หรือเปล่า เรื่องไฟฟ้าไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเหมือนกันแต่แหมมันเขียนมาเลยห้าโวลต์หนึ่งแอมป์เนี่ย
อ๋อ อ่า
โอลี่เห็นไหม
อ่า
อ่า
แล้วไอ้ข้างหลังอ่านว่าอะไร
ไม่รู้ ชื่อย่อมั้ง
อ่านไม่ออก
ชื่อน่าจะชื่อยี่ห้อจำไม่ผิด
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นก็ อย่าไปเสียบที่ไฟมันเกิน
คือเสียบชาร์จได้ไหมชาร์จได้แหละแต่ว่า ชาร์จได้เล่นได้แต่ไม่แนะนำเพราะว่าเพราะว่าตัวแบตเตอรี่ข้างในมันจะอาจจะเสื่อมได้
ไม่แนะนำ ไม่แนะนำ ใช่ แล้วก็จะมีมันจะมีน็อตมาให้ ดาบเนี่ยมันล็อกไปเนี่ย มันจะมีหัวน็อตตรงนี้นะครับ เราเขาจะมีน็อตกับที่ไขมาให้
เป็นเป็นน็อตยึด
อ่า ยึดไว้ใช่เนี่ยจริงๆมันให้มาแค่สองตัวนะ
รอบ
เราแต่
ๆก็อยู่แล้ว
อ่าแต่จริงๆตรงนี้มันให้มาสี่จุด แต่มันให้มาแค่สองตัว
เอาจริงๆผมคิดว่า น็อตแบบเนี้ยตัวเดียวก็อยู่แล้วนะถ้าถ้าถ้าแบบล็อกดีๆ
ไม่จริงๆใส่เข้าไปเอาจริงๆอ่ะลองใส่
ก็อยู่แล้ว
มันค่อนข้างที่จะแน่นนะ
ไม่ต้องล็อกแล้วเนี่ย
อ่า มันมันแน่นนะ เนี่ยลองดูก็ได้มัน
ใช่
มันแน่นในระดับหนึ่ง ปุ๊บเนี่ยลองเปิด
อืม นี่ใช่ไหม ใช่เนี่ยมันแน่น ตีหัวคนยังไม่หลุดเลยใช่ไหม
เฮ้ยมาอย่าใจเย็นรุดแตกแหละ ต้องแตกบ้างแหละหัวกูเนี่ยต้องแตกละ
<laughs> เอาเหรอเอาเหรอ อ๋อ เนี่ยสีแดงก็จะประมาณนี้นะครับพอใส่ด้ามแล้ว
ก็โอเค ใช่ อ่านึกก็ต้องมีนึกถึงถึงดาบไอ้นี่บ้างแหละ ของยายบ่าวบ้างแหละ
อ่าอ่าใช่ใช่ แต่แต่สีแดงเนี่ยน่าจะสวยสุดแหละลองลองเปลี่ยนสีที่มันมีด้าม ให้หน่อยพี่ เนี่ยมันก็จะกระพริบสองที
อ่าเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยนะไล่นะ
อ่าเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆชอบสีไหนก็ตาม
ก็หยุดได้
ตามมันนั้นเลยก็หยุด นะครับ
โอ้ มันก็หลายสีอยู่นะ
หลายสีครับตอนแรกอาร์
ก็ใช้ได้
จี บี ผมเห็นผมเห็นเขียนว่า อาร์ จี บี ใช่ไหมรายละเอียดผมผมคิดว่าแค่แบบ อ่าแดงน้ำเงินเขียวจบนี่หลายสี
อืม ได้อยู่ อ่ะ อยู่ที่สีเขียวไป
สีเขียวแสบมากอะ
ก็ได้อยู่ โดยรวมงาน detail ก็โอเคนะ
โอเคโอเคครับจริงๆจริงๆหลักๆพวกเนี้ยผมว่าผมว่าตัวเนี้ยตัว ตัวเขาเรียกอะไรนะใบดาบอะ
ใบดาบอ่ะ
ตัวใบดาบอะมันแทบจะเหมือนกันทุกแบรนด์เลย
อืม เป็นพลาสติกหมด
มันเป็นมันเป็นพลาสติกแบบเนี้ยแหละเป็นขุ่นๆหน่อยอะไรเงี้ยประมาณนี้อยู่แล้วแต่ตัวเนี้ยที่ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากๆก็คือตัวด้าม
อืม อืม
ด้ามคือค่อนข้างมีน้ำหนักแล้วก็เงาลงสีอะไรมาแบบสีดำเนี่ยตัดกับเงินเนี่ยสวย ผมรู้สึกว่ามัน
ด้วยความที่เป็นอลูมิเนียมด้วยแหละ มันไม่ใช่พลาสติกของแก๊งอ่ะ
ใช่มันเป็นอลูมิเนียม
ในราคาหลักหลักพันอ่ะ
ใช่ใช่
ราคาหลักพันได้ด้ามที่มันเป็นอลูมิเนียมมีน้ำหนักอย่างเงี้ย มัน มันก็โอเคอ่ะนะ
ผมรู้สึกว่าเอาเอาเอาไปแบบถ้าเอาไป เอาไปตั้งโชว์มันก็ดูดูดูแพงในระดับหนึ่งนะ
ก็ได้เอา เอาไปเล่น คือต้องเข้าใจก่อนว่างานราคาระดับเนี้ย คุณจะไปเทียบกับราคาสามสองสามหมื่นที่แบบ
ใช่ครับ
detail เหมือนในหนังจริงๆอ่ะ มันไม่ได้นะ
มันมันไม่ได้อยู่แล้วราคาต่างกันสิบเท่าอะครับ
ใช่ ใช่ แต่อันเนี้ยเราเราขายแบบแค่แบบ มันแค่สองสองสามพันอ่ะ
อ่าใช่เผื่อบางคนแบบถือเอาไปถ่ายรูปเท่ๆหรือว่าเอาไปซื้อไปสองอันก็ได้เอาไปเอาไปเล่นกันนะอ่า
ใช่ ไปเล่นอ่าใช่ มันก็ก็ได้อยู่สมมติว่าอ่ะอย่างเงี้ยเงี้ยไปคอสเพย์
อ่าใช่
เป็น Star Wars อย่างเงี้ยอ่ะก็ก็โอเค
ครับ จริงๆผมว่าตอบโจทย์พวกคอสเพลย์มากกว่านะ
เออหรือจะไปเก็บเล่นก็ได้คือคือถ้าไม่ใช่แบบอยากจะได้แบบสมจริงขนาดนั้นอ่ะ
ใช่ถ้าไม่ได้แบบอันเนี้ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่เหมาะกับที่ว่าเอาไปแบบว่ากะว่าตั้งโชว์สวยๆหรูๆเลยมันไม่ได้ขนาดนั้นฮะ
เออนะ ใช่ต้องต้องยอมรับหน่อยหนึ่งว่าในราคาระดับเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่มันก็โอเคแบบ
อันเนี้ยผมผมรู้สึกว่าผม
มากๆแล้ว
เอาเข้ามาเนี่ยอยากให้แบบทุกคนได้เล่น
อืม
ทุกคนได้เล่นเหมือนกันทุกคนได้แบบ เอามาแบบ ถือเท่ๆอ่ะไม่ใช่ว่าแบบเอามาโชว์ที่แบบราคาจับต้องไม่ได้ที่แบบ
อืม เอออันนี้มันราคาจับต้องได้
ใช่ครับค่อนข้างค่อนข้างมันอ่ะไหนๆก็พูดแล้วเท่าไหร่เนี่ย
อ่ะราคาเปิดตัวนะครับ สามพันสองร้อย บาท รวมส่งในประเทศ แต่นี่เป็นสินค้า
อ่า
Pre-Order นะ แต่จริงๆมันมันมีอยู่ สองสาม เล่มก็ ถ้าใครสนใจลอง inbox เข้ามาได้เลยที่เพจ Jek Toys นะครับ
ใช่ครับก็
แต่โปรโมชั่นรับโควิดเลย
อ่า
แค่แชร์คลิปนี้ไปนะครับ เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่ง
อืมลดไปสองร้อยกว่าบาท
ลดไป สองร้อยสิบ บาท
แค่กดแชร์ครับ
แค่กดแชร์เองง่ายๆ
กด
คุณกดแชร์ แค่นั้นแล้วแคปถ้าจะสั่งแล้วกรุณาแคปมาใน inbox หรือหรือในใต้โพสต์ก็ได้ว่าไอ้ฉันแชร์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองครับ
ใช่
ก็ได้ส่วนลดไปเลยง่ายๆ
หรือบางคนถ้าถ้ากดแชร์แล้วกลัวเมียเห็น กลัวกลัวเมียเห็นว่าแบบแอบซื้ออะไรเงี้ยครับก็ ก็แท็กเพื่อนมาก็ได้ ก็แท็กเพื่อนมาก็ได้ง่ายๆนะครับ
ไอ้จริงๆ inbox มาก็ได้อะเมียโอ้แต่เมียไม่แต่เมียอาจจะเข้าไปดูใน Facebook ไปอีก
อ่าใช่ครับ ลูกค้าลูกค้าเพจเราหลบเมียเยอะนะ
เออก็มีอยู่ของขวัญจับฉลากส่งมาจับฉลงฉลากก็มี
อ่า อ่า มีของขวัญจับฉลากเนี่ย
ส่งพี่ครับ ขอส่งให้แบบเป็นผู้โชคดีนะครับอ่าได้ได้ครับผม
อ่าจับฉลาก
เราจัดให้ได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าใครมาแนวนั้น แจ้งเอามาก่อน เดี๋ยวจัดให้
ใช่ครับแจ้งมาครับเดี๋ยวจัดให้ห่อของขวัญหรืออะไรก็ได้
โอเค เออ ได้ได้หมดนะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็น่าจะรีวิวประมาณนี้
ก็ ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยว มันจะมีภาพ insert
ใช่
แต่ละมุมให้ดูเดี๋ยวผม แปะไว้ท้ายคลิปนะ
ได้ครับ
ก็ช่วงนี้โควิดนะครับก็รักษาสุขภาพมันด้วยนะครับทุกคน
ครับผม เรายังรอวัคซีนกันอยู่
ใช่ครับอุ้ยอุ้ยถ้าพูดเดี๋ยวยาวนะเรื่องเนี้ย อุ้ยถ้าพูดยาวเลยนะ
โอ้นี่ก็ยังไม่ฉีดเหมือนกัน รอลงอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับไม่ได้ฉีดเหมือนกัน
มีใคร ใครได้ฉีดแล้วบ้างเอ่ย
ใครได้ฉีดแล้วเป็นเป็นอะไรกันบ้างก็
นะคอมเมนต์กันหน่อย
อ่าไม่ปลอดภัยขึ้นบ้างไหม
อ๋อเหรอ
ปลอดภัยขึ้นบ้างไหมแหมเราเราเราจะคิดไปแง่ร้ายอย่างเดียวเลยอ่ะโอ
โอ้ นี่ก็รออยู่นะ
้
อยากกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้ว
ใช่ครับผมผมคิดถึงการถอดแมสเดินห้างมากเลย
เนาะ แต่จริงๆตอนนี้ใส่พูดจริงนะ ใช้ชีวิตมาประมาณปีหนึ่งเนี่ย คืออย่างสิ่งกับจะออกจากบ้านเนี่ย สิ่งแรกที่หยิบก็คือแมสเหมือนกันนะ
ใช่พี่
เหมือนใช้ชีวิตแบบชินแล้วว่าเอ้ย ฉันต้องใส่แมสละ
มันมันร้อนหน้าในความรู้สึกอ่ะ
โอ้ยสองชั้นด้วยนะเนี่ย
ไม่ละคิดภาพบางวันลืมแปรงฟันเดี๋ยว
อือหือ บางทีแบบ หืม อย่างนี้เลย
ก็ประมาณนี้นะครับช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตกันปลอดภัยปลอดภัย safe safe กันหน่อยแล้วก็เข้าใจครับว่าลำบากทุกคนก็ลำบากเหมือนกันหมด
ครับผม เออนะ เอ อ ใช่ แล้วก็พอ ใช่ครับแต่ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันหน่อยนะครับเพราะว่าเราก็ลำบากเหมือนกัน
ใช่ครับ
<laughs> ช่วงนี้โอ้เงียบเหลือเกินแต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่าหนังมาเวลมัน
เงียบครับ
เงียบไปแล้วเนาะ
มันเงียบครับ
จบเอ็นเกมไปก็ก็เงียบเลย
อย่าว่าแต่มาเวลเลยหนังหนังอะไรทุกอย่างตอนนี้เงียบหมด
อืม
แล้วก็ของก็จะขายไม่ค่อยได้
อืม
ผมแต่ก็เข้าใจลูกค้าแหละว่าลูกค้าแบบว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ดี ก็ แต่ว่าเราก็ไม่มีรายได้กันเนาะ
นิดนึงนะครับช่วยกันนิดหน่อยอ่ะอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นแชร์
<laughs> ช่วยช่วยกัน
แชร์คลิปนี้ไปลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม
ใช่ครับผม
อ่ะโอเคงั้นวันนี้เราลากันไปก่อน
ลากันไปก่อนแล้วกันครับเอาเท่านี้
ครับผม โอเคสวัสดีครับผั
ครับ สวัสดีคร บ
ม